สวัสดีชาว Gamer ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับรายการ Easy T World นะครับ อยู่กับผม Server King นะครับ แล้วก็อยู่กับใครครับ ไอสัตว์
สวัสดีครับผมรอยบีสวิตนะฮะสวัสดีจ้า
นะครับแล้วตอนนี้ อ่าสวัสดีไปนะครับ แล้วตอนนี้อยู่ในเกมอะไรครับผม
อยู่เกม Xshot ครับโอ้โหมึง
ครับผม
มึงก็หุบปากไว้
อ่าแป๊บนึงนะฮะ เดี๋ยวเบาเสียงก่อนนะครับ
อะไรอะไร
รู้สึกว่าเกมนี้อ่าตีหลีกันบ่อยมากนะครับ เกมนี้นะฮะ โอ้โหผมทำจอใหญ่แล้วถ่ายยังไงไม่รู้
ไม่บอกหรอก
ตอนนี้ก็อยู่ในลบดาบ Xshot นะครับ
แม่งยศกะโหลกไอ้เหี้ย
ใช่ไหมครับไอเฮียปู่ครับ
ของมีกูทั้งนั้น
ใช่ครับ
<laughs> นี่นะครับ ดูชื่อนะครับ ปู่จูหีหมาครับผม
ปิดเฟซทำไมอะ
นะใครๆเขาก็เรียกกันอย่างนี้นะครับ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมันมาแล้ว
อุ้ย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 
มันมาแล้ว
เฮ้ย
ฟังไม่รู้เรื่อง
เฮ้ย เฮ้ย ลืมเปิดไมค์
เฮ้ยช่วยด้วย
ฮัลโหล ไหนมันอยู่ไหนวะ
อะไรอะไรอะ
เฮ้ยอ่านหลัง ไอ้เหี้ยโดน
อ้าไอ้สัตว์
อ่าโดนตบนะโดนตบนะ
โอ้โหเหี้ยโปรเยอะจริง
ฟันเขาดิ
เยอะจริงๆ
เขากลัวเขากลัวเจ็บ
นี่เขากลัวเจ็บอ่ะอ่าน อ่าน เขากลัวเจ็บอ่ะครับ
กู กูเจ็บเหี้ย
เขาอ่อย มีสาวอ่อยด้วยนะครับ เกมนี้นะ ไม่ต่างซุปซุปเปอร์สตาร์เลยนะครับ สาวเยอะ หน้าตาอีกเรื่องหนึ่งครับ คนระดับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย พี่นันครับ พี่นันทำไรครับ พี่นันฮะพี่หัวแคน พี่หัวแคนทำไรครับ
เหี้ยวิ่งหนี
เฮ้ยฆ่าได้ไหมฆ่าได้ไหม
ดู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 
เฮ้ยดูครับดูเขาครับ
กูไม่ยอมแล้วสัส
อุ้ยพี่นันเอาอีกแล้ว พี่นัน พี่นัน พี่นันทบุญเลง เรียบร้อยพี่นันโดนปิดช่องปิดปิดกล่องอ้าอ้า
เออ
พี่นัน พี่นันเป็นไรเหรอ โอ้โหเฮียลบหนึ่งเลย
ไอ้น็อต ป่วย
อ่าน กูขอยืมมีดมีดมึงยืมเล่นตาหนึ่งดิ
ทำอะไร
กูอยากหล่อว่ะ
มาดิ
ก็รอดิ
เย้ มีดทองนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวป๋าจะเอามีดมีดสั้นจ้วงหน้าให้
มึงตายอย่าโทษกูนะ เฮ้ย มาแล้วไอ้สัตว์ เอ้า
นี่ไงมีดทองดอก
ไอ้อ่านมีดทองอ่าน
ฟันหน้าแม่ง
อุ้ยห่าหนีแม่งแย่งกูไอ้สัตว์
เอาแม่งมาเยอะ แม่งมาเยอะ แม่ง แม่งมาเยอะ <laughs> ทีม ทีมอีกแล้วเฮีย อันนี้ก็มาถ่ายไม่มี ไม่มีอะไรอัพนะครับ ก็ Xshot นี่แหละครับ ง่ายดีนะครับ
เออเดี๋ยวมึงรู้เลยสัตว์หลังมึง
เป็นเกม เกมก็ไม่ประจำนะฮะ
เดี๋ยวอีกไม่นานครับโกดรีคอนได้ดูกันแน่
อ่า Ghost Recon นะครับ อีกไม่นาน ใช่ใช่ คุณอ่านเขาอ่า
รู้เลยเหี้ย
มีเปอร์เซ็นต์อ่าติดมอนิดนึงนะครับ ช่วงลดราคาเขาไม่จัดครับ เขาจัดตอนช่วงไม่ลดราคานะครับ เขาติดมอครับ
ไอ้มีกูโหดนะมึง
เฮีย
มึงมึงอย่า
ช่วงลดราคาแม่งไม่จัดครับ
พื้นอ่ะ
พอแม่งไม่ลดเลยแม่งอยากจะอยากจะจัดจริงๆเลย
แข่งลงกดพื้นอ่ะถ้ามันนั่น
นะ
ไอ้โดน
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งกดแบบเก้าวินเนี่ย ไม่ปาไปครึ่งชั่วโมงเหรอวะ
เออ ตัดตัดก่อนเก้าวินก็ได้
ใคร จะเล่นยังไงก็เรื่องของเขา
พอเก้าวินมันเกินครึ่งชั่วโมงอยู่แล้ว
เออก็ไม่เป็นไรเลย
เออ
ถ่ายไปเถอะ
อัพขี้แตกไอ้
เออไอ้เหี้ยทุกทุกวันนี้แม่งอัพครึ่งชั่วโมงแม่งก็โอ้โห ปาไปสี่ชั่วโมงอะอัพขึ้นตุ๊บ
ชินแล้วว่างั้นเลยเหี้ย
ใช่ใช่ชินแล้ว นะเราไม่ได้อัพขึ้น YouTube ไอ้สัตว์เราอะเราอัพขึ้น To Move ไอ้สัตว์ To Move มันขึ้นแรงกว่า YouTube นะเว้ยมึงรู้เปล่า
จริงอ่ะ
ดูมู ขึ้นแข่งเลย
มีด้วยเหรอวะไอ้สัตว์
<laughs> มันไม่มีมึงมึงเชื่อกูเหรอ
กูก็เชื่อมึงก็วันที่อะไรไอ้สัตว์
โอ้ยเฮียกูกูพูดเล่นไอ้เฮียหันมันจะฆ่ากูอีกแกไอ้สัตว์
ไหนไหนอยู่ไหน
เฮ้ยเฮ้ยมึงเอาลอยลอยตู้ไปดิเฮ้ยกูเพื่อนกูหลอยมึงอะไอ้สัตว์มึงไม่รู้เหรอเออ
อีเหี้ยพี่แกเขาวิ่งหน้าตั้งเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
เฮียฮะสงสัยกูนี่เว้ยอะไรนะเสน่ห์แรงไอ้สัตว์เนื้อหวานเนื้อหวานไงเนื้อเนื้อหอมไอ้สัตว์ไม่ใช่เนื้อหวานไอ้เฮียมดขึ้นแล้ว เฮียกูเนื้อหวานมดก็ขึ้นกูแล้วไอ้เฮีย
เจนี่มันเป็นไรอ่ะ
เฮ้ย
ดูดูหน้าทิ่ม
นี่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 เป็นควยเลยครับเรียบร้อย
ไอ้สัตว์
เฮียล่วงครับผม
ฟันนี่ไงฟันแล้วมันไม่โดน
โอ้ย
ไอสัตว์มึงขึ้นมา
คลิปนี้ก็อาจจะมีคำหยาบเยอะไปหน่อยนะครับ Xshot แม่งหยาบทุกทุกคนครับ
ฆ่าไป
นะ
ต้อง
เฮ้ยหนูหนูเนมเราเราไม่ได้ตั้งใจฆ่านายนะเว้ยนี่ไงหนูเนม <laughs> เฮ้ยหนูเนมไม่อะไรวะ
อยู่นี่อยู่นี่
แก่แล้วแก่แล้ว
เตือนเลยนะสัตว์ทีมนู้นไหนที่
เฮ้ย
สาว
เสียบเลย
พวกกูมึงโดน เตือนแล้วนะ
บ้า บ้าน่ะ
สวัสดีเฮ้อแม่งแทงกูเลย <laughs> กูไปทักเอ้า อ๋อแม่งโปรเฮีย
ภาษาใช้โปรนี่นะ
โปรเยอะจริงๆนะจ๊ะ
กูก็นึกว่าแม่งโหดไอ้เฮียแม่งโปร
ไม่อายเหรอโปร
โปรเยอะจริงๆเลยอ่ะ
ส่วนใหญ่คนเล่นโปรก็เด็กน้อยหมอยสองเส้นนะครับเล่นโปรกัน
<laughs> ดูดูน้องนันเขาอยากอยากอยากมีส่วนร่วม
อะไรอะไรพี่นันเขาทำไมครับ
ไม่รู้ไง
อยากมีส่วนร่วมไง
ส่วนร่วมยังไงวะ
ไหนไม่ซื้อ
ฮะเขาอยากเขาอยากติดคลิป
ส่วนร่วมไงอ่ะ อ๋ออยากติดคลิปเหรอ
<laughs>
<laughs> กูมันก็เลยติดเลยเฮียเต็มสโตกเลย
อุ้ยเหี้ยลมหนึ่งแล้วไอ้สัตว์เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวพี่นันพี่นันพี่นันโอ้โหไอ้เฮีย กูเองกูบ้างกูบ้างเฮียติดลบสองแล้ว โอ้ยแหลกแหลกมาตรงกลางแล้วแม่งแหลกว่ะ
แทงกันทำไม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยเหี้ย
เฮ้ยอ่านอ่านตรงกลางแม่งโคตรแหลกเลยอ่าน
ไง
เออเวลาไปรวมกันเยอะๆ
ไอ้นัดนัด
โคตรพ่อโคตรแม่แหลกอ่ะ โอ้เหี้ยหนึ่งสี่เลยติดลบศาสตร์ เฮ้ยอันมาแล้วนี่มาแล้ว
เฮียนี่แม่งโปรมองไอ้สัตว์
นี่ไง
อุ้ยเหี้ยเอ้ย
สองสามเลยสกอร์
เดี๋ยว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 
ไอ้อันตอนนี้กูเอาชนะแล้วไหมเพื่อความหล่อของคลิป
แก
เราจะแพ้ไม่ได้นะเพื่อน
แก
ความหลองคลิปเหรอ
<laughs> ไอ้เพื่อความหล่อของคลิปเว้ย
จัดไปจัดไป
นะกูได้อัพลง True Move ไปเหี้ยกูได้มีกำลังใจอัพลง True Move ไปเหี้ย
ทูมูฟทูมูฟ
เฮ้ย
เพราะว่าทูมู
พระพระท่านเขาบอก True Move มาเว้ย YouTube ไม่ได้ YouTube มันไม่แรง
หลังมึงอ่ะเออเอาเลย
เฮ้ยเอาดิอันเอาอันเอ้ยดู
แก่แล้วแก่แล้ว
เออเออเดี๋ยวกันค้ากันค้ากันค้าจำเราไม่ได้เหรอ
ตายแล้ว
ไอ้พวกยืมมีดดิ
ฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยต้นต้นต้นกับพี่อะไรวะ ต้นต้นครับพี่พี่พี่ต้นครับ ผมขอเก็บดาบก่อนได้ป่ะพี่ต้น อ่าพี่ต้นครับพี่ต้นนี่ไงมึงพี่ต้น <laughs> อ้าเฮียพี่ต้น นี่ นี่
เอาเลยเอาเลยไอ้เหี้ย
เขาเรียกว่าแบ็คหลังดีครับ
เกมนี้กูยอมไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไอ้เฮียแม่ง
ไอ้สัตว์เกมนี้
ระวังระวังระวัง
ไอ้โปรมองไม่เหรอ
บันไดอะตรงบันไดอะเออ
ไอ้เหี้ยตีน ไอ้เหี้ยน็อตไอ้สัตว์แม่งเกมนี้
ไม่มีอะไรทำ
อ๋อเฮีย
ปิ้นปิ้นปิ้น
เอาเอาไอ้เฮีย
ไม่ต้องกลัวมีดกูโหด
ไม่เหมือนกูมันเตี้ยเขาเลยวะ โอ้ยอยู่ด้านหลังไอ้นันตายอีกไอ้เฮียกูว่าแล้ว
เฮ้ยอย่าไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่ง
มานี่เร็วไปตรงนี้นะ
ไปไหนวะไอ้สัตว์ เฮ้ยเฮียทำไมกูจะหลอยหลังทำไมไม่ให้กูไอ้เฮีย
ไม่กูยาว
ทำไมทำไมกูจะฆ่าใครเลยมันก็เข้าไปหมดเลยไอ้สัตว์ กูจะร้องไงเนี่ย
ไม่หล่อไงไม่หล่อไง
โอ้โห
แก่แล้วแก่แล้ว
ใครแก่ไอ้สัตว์ หมอยกูยังไม่งอกเลยเขาไม่ได้ไม่แก่หรอกไอ้
กลางไร
มาไอ้เฮียเล่นดีๆแหละ เฮ้ยการค้าแม่งโหดกูไม่ได้กับแม่งมันเหมือนมันเดี๋ยวกูไม่หล่ออีกอะนะครับวันนี้เราก็มาปล่อยตัวปล่อย เอ้ยไม่ได้ปล่อยตัวเปิดตัวเปิดใจกับ Xshot นะครับเอาไอ้เฮียแม่งข้างหลังเลย
ใครแม่งเสียบกูไว้
อ่านกูขอตัวนึงดิ
จ้อ
นายเพื่อนเพื่อนกูขอตัวนึงเพื่อน
อุ้ยเอ้า
เยี่ยมไอ้เหี้ยเฮ้ยเดี๋ยวพี่ไอซ์ครับพี่ไอซ์พี่ไอซ์อย่าเพิ่งทำผม อืมไอ้เฮียพี่ไอซ์ครับ โอ้
แก่แล้ว
พี่นันพี่นันโชว์โหดหน่อยพี่นัน นั่นนั่นมีหมอบมีหมอบจ้วก
ไอ้เหี้ยฝั่งไหนวะไอ้เหี้ยแม่งสองฝั่งมาเสร็จเลย
พี่นันพี่นันว่าไงพี่นันยังไงครับผมพี่นันยังไง อีกสักตัวได้ไหมอ่ะ
ไม่ work ไม่ work นี่เดียว
เอานี่ไงพี่นัน <laughs> โดนฟันหน้าเลี้ยวเลยสัตว์
บอกแล้วเฮียคนแก่มันชอบล้มเฮีย
เอ้ยเดี๋ยว
เอ้าแล้วมึงหนุ่มอยู่ครับ ฮะ
อย่าว่าอย่างนั้น
<laughs> อ้อย แม่ง นะแม่งสกอร์เน่าที่หมายเลยครับ
เน่าเน่าสัสๆอ่ะ
มึงมึงเนี่ยยัง ยังดีกว่าข้าพเจ้า นะครับ
ดีก็ล้มหนึ่งมันจะมาแตกต่างอะไรกันวะ
เฮ้ยอ่านอ่านมาแล้วอ่าน หนึ่งสองไอ้เหี้ย
แก่แล้ว
ไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งกูยังไม่แก่อย่าเพิ่งฆ่ากูดิไอ้เหี้ย
ขอหน่อยเถอะ
เฮ้ยขอหน่อยเถอะ
ขอหน่อยเถอะ
มึงจะโชว์หล่อไปไหน สงสารกูบ้างกูไม่มีกำลังใจอัพลงทูมูฟไปไหนสัตว์กูไม่มีกำลังใจกูมีกำลังใจแล้วกูได้อัพลงทูมูฟแน่นอนคลิปนี้
เหี้ย
เนี่ยไอ้สัตว์กูต้องฆ่าได้ครบสิบตัวเว้ยกูได้มีกำลัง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 ใจอัพไอ้สัตว์เดี๋ยวแม่ติด
ลิ้นพัน
มึงเป็นเหี้ยอะไรเอ้า โอ้ กำลังใจหมดกูเลยเหี้ย
มีความแค้นส่วนตัว
ไม่ที่มันที่มันที่มันช้าไปอ่านมันสี่สี่แล้วสี่ห้าห้าอย่างเงี้ย มันไม่ไม่เก้าศูนย์เลยมาดิ
เนี่ยใช้ดี
frame rate ขึ้นเท่าไหร่
อะไรอะตอนถ่ายเหรอ
เออ
ประมาณหกสิบเอ็ดมั้ง
แหลก แหลกอยู่
มันก็เหมือนกูถ่าย DayZ มันก็ขึ้นแค่เนี้ย
เหรอ
อืม Xshot แม่งอยู่ตรงกลางแม่งส่วนสุดรวม ping เลยเฮีย
ตัวดูดปิง
เออเฮีย
แม่งเลยสัตว์
ดูดแต่ ping มาแล้วอย่าดูดไข่เลยเสียว
จังไร
เฮ้ยดีป่าวะถ้ากูวิ่ง เนี่ยว้าไป เล็งหน่อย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 
เออ Far Cry มันเล่น multiplayer ยังไงวะ
multiplayer เหรอ
เออ
multiplayer
มันเล่นแบบว่า มันเล่นแบบเป็นฆ่ากันฆ่ากันเหรอ
ฟังความอธิบายกูเด Far Cry ต้องมีเน็ตด้วย มึงอยากรู้ว่าค่า multiplayer ว่าอ่าน
แก่แล้ว <laughs> แก่แล้ว
มึงเห็นกูมีมีดสั้นเนี่ยมึงจะฆ่ากูอย่างเดียวเลยนะสัตว์ฮะ
แก่ก็ต้องเพอแล้วเฮีย
เพ้อดิเฮีย เฮ้ยอ่ะมันฆ่ากูอีกแล้วสัสมึงเป็นที่อะไรกับคุกจู่มากเปล่าฮะ
อืมอืมอืม
นี่ไง เหมือนกูเป็นตัวล่อเลย
ในด่านนี้อยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วสองฝั่งนี้น้อง เอามึงเป็นเฮียอะไรอ่านเอ้า
โอ้ยเฮียรู้ดีอีก โอ้ยเฮียโดนจ้วงหน้าเลยอ่ะ
คลิปนี้กำลังใจหมด ตดหาย เพราะโดนฆ่าบ่อย เฮ้ยจิ้มโอ้โหแม่งเฮียแม่งเรียนมาจากวัดเซาหลินเฮียวิชาตัวเบา ให้ตายเหอะ
เหี้ยแม่งกูดูหนังโป๊อยู่ไอ้เหี้ยมัน
นี่ไงสัตว์หนังโป๊เต็มเข้าคลิปเลยเฮีย
เลทแล้วติดเลทแล้ว
เพื่อเองเพื่อเอง อยากจะเข้าแคนด้วยอ่ะ
ฮัลโหลเฮ้ยอ่านอ่านมาแล้วอ่าน
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไงมา
ล่อแม่งไอ้เหี้ยเนี่ย
อยากจะเข้าแคนด้วย
ล่อแม่งสิ
มันโปรไหมเหรอ
พูดเรื่องเข้าแคน
ตายตายมึงตาย
เร็วอย่างนี้
อื
เอ้ยเฮีย
ม
มันฟันเบ้าเฮียเมื่อกี้
เอามีดทองปักปักไข่แม่งเลยสัตว์
เฮียไข่แตกเลยสัตว์เดี๋ยวฟองเดียวอ่ะมนุษย์เลยมึง
<laughs>
ไอ้อ่านข้างล่างอ่านอ่านล่างอ่านหลัง
ไหนไหน
อ่ะล่าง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 สองล่างสอง
แก่แล้
โอ้ยเฮียนำเลยสัตว์กูตกใจหมดเลยเฮีย
วแก่แล้วแก่แล้ว
ไอ้เฮียนำมันวิ่งมาหาหลังกูเว้ยกูผ่านไปก็คือตกใจหมดเลยเฮีย
ไอ้เหี้ย
ย่อง ไอ้นันย่องบ่อยเฮีย ย่องขึ้นห้องสาวบ่อยอ่ะ
โอ้ยเหี้ยจะโดนเมียตบเอาเนี่ยนะ
โดนเพราะอะไรเล่น Xshot เหรอ
เออสัส
มึงเสียงดังเหรอ
<laughs>
เฮ้ยนายนายไอ้เหี้ยอ่านกูขอกูขอเลยนะ
นายนายเอามีดทองเปล่านาย
กำลังใจก็อยู่ตัวเนี้ยเพื่อน กำลังใจมึงอย่าหนีกูดิกำลังใจขึ้นอยู่กับมึงไอ้เหี้ยนั่นกำลังใจหมดเลย
นี่ <laughs>
เหมือนกูมาแจกแจกแจกคิวก็เลยว่ะไอ้เหี้ย ยศแม่งก็ไม่ใช่ว่าจะน้อยๆนะ
โอ้ยโอ้ยตัด
อุ้ย
เคลลี่
ดูดูพี่นันเขานั่งเล่นเงียบกิ๊บไอ้เหี้ย
เออ ไอ้เหี้ย
อือนี่ไง
โดนโดนจับอยู่ตรงสถานีตำรวจไอ้เหี้ยไม่กล้าเปิดไมค์หรอก
แม่งเล่นแม่งเล่นอยู่ในห้องขัง
<laughs>
ไอ้มันมันรวยแล้วไอ้สัตว์แม่งเส้นตำรวจเนี่ย
เออ
เออเหี้ย ไอ้จ่าไอ้สัตว์ว่าตำรวจมันเป็นจ่าใช่ป่ะอัน แล้วมันทหารนี่ว่ะ
เออ
ช่างแม่งเถอะ
พวก ไอ้เนี่ยพวกจ่าก็มี
จ่ามีเหรอว่าตำรวจอ่ะ
มีมี
เออจ่าจ่าผมเส้นนะดิเอาเขาให้ผมเล่น Xshot หน่อยผมข้างมากเลยช่วงนี้
<laughs>
ไอ้เหี้ยโดนจับแล้วไปนั่งเล่น Xshot ในคุกเหี้ย ไอ้เหี้ยอ่านมาแล้วอ่าน
เสมอเหรอ
เอาแมงหายโอ้ยพี่ไอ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 จ๋า
ไอ้เหี้ย
ดูดูพี่นันโกอีกแกเฮีย เฮ้ยสามเก้าแล้วเนี่ย
อะไรวะ
สกอร์กูเนี่ย
รอ
หล่อเฮียติดลบหก คนสุดท้ายเลยเอ้าพี่นันยืนอยู่เฉยทำไมพี่นัน
<laughs> ปิงแดกเหี้ย
เฮีย เยสดับเบิลยู ที เพิ่งเห็นนะเนี่ยแม่งถุงมือทอง หัวเราะมากแล้วแม่ง กินเอฟซีแล้วแม่งจุกไว้เฮีย กูนั่งรถกลับห้องได้ไหม กูนั่งรถกลับห้องได้ไหมไม่ได้หรอกไอสัตว์มึงเชื่อกูดิกูต้องไปประกันตัวมึงไงเฮียไม่มีตังค์ประกันตัวมึงไงเฮีย
เดี๋ยวฟันแม่งเลย
ไอ้เหี้ยต้องไปประกันตัวเลย
เอ้าเฮียแม่งอยู่ในห้องขังไงไอสัตว์มันเล่นเกมในห้องขังกูต้องประกันตัวมันอีกอะเฮียเอ้ย
แลกดิแลกดิแลกดิ แลกหน่อยไอ้
ไอ้เหี้ยอ่านมาแล้วอ่าน
ไหน ไหนใครใครอยากเป็นคนแก่เหี้ย
มึงมึงเอามีดทอยกูเล่นสักตาดีได้ป่ะกูอยากเล่นอีกตาหนึ่ง เออ เนี่ย เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลยกู
มึงได้รู้แน่แน่
เฮ้ยเดี๋ยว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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้สัตว์
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้
ช่วยดู
ยโอ้ยโอ้ยมาคิวเกินไป โอ้ยอ่านปิงกูขึ้นแปดร้อยอ่ะ
หวัดดีคุยไอ้สัตว์
โอ้โห โอ้โหไอ้สัตว์เอาปิงคงที่แล้ว
เอามาแลกก็ได้แล้วเนี่ยนี่แหละ ปิกาจูมา
ฮะอ๋ออ่ะครับ
อ๋อปิงแดก
ขอบคุณมากครับ
สบาย
เห็นได้เฮีย
ผู้ดีผู้ดีผู้ดี
เออพูดดีไอ้สัตว์แน่แย่ต้องอย่างนี้ แปดห้าแล้วสัตว์กูอัพหมดแหละเฮียทูมูฟรับหมดแหละเฮียแพ้ชนะเฮีย
เติมป่ะเนี่ย
เฮ้ยเรื่องแพ้มันเป็นเรื่องธรรมดา
แต่แต่มึงก็ฆ่ากูเมื่อกี้ไอ้เหี้ยนี่แน่
ว่า มันเป็นน้ำมันเป็นน้ำใจนักกีฬาเว้ยเฮีย
นี่แน่ แต่กูเมื่อกี้กูไม่มีน้ำใจนักกีฬาเลยกูอยากฆ่าแม่งมากเลยเพื่อนนี่แน่ ของขึ้นไงฮะ เนี่ยคิกาจูของขึ้นก็เลยโหดนิดนิด เฮ้ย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 เงียบเงียบเงียบนี่นะอ้าว เฮ้ย โอ้โหเหี้ยกูนึกว่าแม่งโอ้โหดูแม่ง
เอ้านี่ไง หน้าคว่ำเลย
โอ้โหโอ้โห กูนึกว่าแม่งนึกว่าแม่งหมูไอ้สัตว์
แดกเรียบเลยค่ะ
นี่ก็แม่งก็ออดิชั่นไอ้สัตว์
ตายเหี้ยนี่ก็ตาย ออกเลยตัดออกเชื่อกู
ดูมันนะเว้ย
นั่งมึงเจอนั่งก็ตายแล้วไอ้สัตว์
อุ้ยแม่งโดดเลยก็จิงโจ้เลย <laughs> นี่ สวยงามอะครับ
ประมาณไม่ได้นะเว้ย ประมาณไม่ได้นะเว้ย
เนี่ยอ่านไม่เห็นป่ะกูได้มีทองปั๊บกูฆ่าได้สองตัวเลยเพื่อนอ๋อขอบคุณมากครับ
ชนอะไรเนี่ย
โอ้โหคุณเป็นคนที่น้ำใจดีมากเลยนะครับอากวย <laughs> ชื่อนายเท่มากเลยครับอากวยครับ
ไม่เป็นไรครับ
ครับผม
ผมเองก็ไม่ค่อยได้เติมหรอกนะครับ
อ๋อไม่ได้เติมแต่ตัวนายมีปีกเลยครับ
ดูดี
นี่ไงครับพี่ไอซ์
ดูดีดูด
นี่ไงครับอืม
ี
เดี๋ยวเก็บครับ
ครับ
ดีครับทำงานเป็นงานเป็นการปลุก ครับ
เฮ้ยผมไม่ได้ทำงานเป็นการด้วยผมเล่น Xshot ไม่ได้ทำงานไม่ได้อืมกูฆ่านี่ก่อน
อุ้ยอุ้ยเฮียตกใจ
หันควับก่อนหันควับก่อน
ไม่ทำงานได้ไงเรา เดินตามทางของเราอยู่เว้ย
หันควับก่อนครับ ใช่แล้วก็การค้าก็ลงให้ผมฆ่าสิครับนะ อ้าวแม่งหมดกำลังใจทำทูมูฟ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทูอ้าว ไม่ลงไปแม่งเอามีดปักกูเลยเว้ย
บอกแล้วพวกนี้รู้ดี
เอ้าเอ้า อือหือ นี่แม่งโหดไม่ใช่เล่นนะเนี่ยอ๋อแม่งอยู่หนอนนะสัตว์
ดีหน่อยดี
แกนตำนาน
ไอ้ก้าวมึงคนเดียวแล้ว
นี่พี่ก้าวครับพี่ก้าวคนที่ชื่อพี่ก้าวนะครับไม่โสดครับโดนเมียด่าทุกวันครับ <laughs> นะฮะ
เหี้ยปิงแดกแน่สัตว์ด้วยนะ
หัวแคนหัวแคนแล้วนะครับคุณอ่านครับ
โอเคสแตนด์โลนครับ
ใช่ครับ
เด็กน้อยหัวเกรียนเนี่ย
นะ ใช่ครับแต่ว่าผู้หญิงคนไหนติดใจเขาอย่าอย่าจีบนะครับเดี๋ยวเมียเมียเขาตบเอานะครับ
<laughs>
อ่า <laughs> นั่งสมาธิเลยเหี้ย
ไปเหี้ยไม่ออกเกมไปนอนดีกว่า
นี่ไงป่ะเข้าฌานเลยเป็นไงฮะพูดถึงเรื่องมงเรื่องเมียเข้าฌานเลยเหี้ยกลัวไอ้สัตว์
เฮ้ยเสมอดี
มันหนีอ่ะเอ้า เอ้านี่ไงแพ้เลย
แล้วมึงออกทำไม อะไรห่านี่
ครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับมากินเกียร์ Xshot ได้เฉยนะครับไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรหรอกครับนะโอเคครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
บาย
บาย